สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการรู้ลึกรู้ชัดรู้รัฐธรรมนูญค่ะ เป็นห่วงเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มจะเป็นปัญหาที่บานปลายออกมา เพราะว่าเราเองกลัวว่าเราจะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหลือให้กับลูกหลานเราในอนาคต รัฐธรรมนูญฉบับนี้ตอบคำถามในเรื่องนี้ได้แน่นอนค่ะ วันนี้พูดคุยกันค่ะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นปัญหาเราจะทำยังไงให้มันมีความยั่งยืนและก็สามารถที่จะอยู่จนถึงสมัยลูกหลานของเราได้คะ
ครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับได้เขียนเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเอาไว้ในสามหมวดด้วยกันนะครับในหมวดแรกเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยหมวดที่สองเป็นเรื่องหน้าที่ของปวงชนชาวไทยแล้วก็หมวดที่สามเป็นเรื่องของหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ใน หมวดแรกเนี่ยเวลาที่เราพูดถึง สิทธิในการที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้ชัดนะครับว่าประชาชนและชุมชนเนี่ย มีสิทธิ์ในการที่จะอนุรักษ์ ปกป้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะทำให้สิทธิเนี่ยเป็นจริง เราก็เลยเขียนเอาไว้ในหมวดที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐด้วย
ค่ะ
ในหมวดหน้าที่ของรัฐเนี่ยเราก็เขียนกำกับเอาไว้นะครับว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะอนุรักษ์ดูแลป้องกันแต่ว่าในหมวดหน้าที่ของรัฐเราเติมคำว่าฟื้นฟูไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ ทำให้เห็นชัดว่าต้องฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และตรงนั้นเนี่ยถ้าอ่านในในมาตรานี้นะครับมาตรานี้จะเขียนเอาไว้ชัดว่าในการที่จะอนุรักษ์ดูแลป้องกันฟื้นฟูเนี่ยต้องให้ประชาชนและชุมชนมีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับแล้วก็เพื่อให้ตรงนี้มันชัดเนี่ยเราเขียนเอาไว้ว่าถ้ารัฐจะทำอะไรหรือให้คนอื่นทำอะไรก็ตามซึ่งไปกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนั้นให้เรียบร้อยซะก่อนถึงจะดำเนินการได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าการพัฒนาบ้านเมืองจะเติบโตไปมากสักเท่าไหร่ก็ตาม สุดท้ายจะไม่กระทบกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนละค่ะ วันนี้ค่ะต้องลากันไปก่อน และขอบอกเลยนะคะว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญจำกันไว้เลยละค่ะว่ารู้ไว้สักนิด
เพราะเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเพียงแค่เราเข้าใจ เส้นทางที่จะเดินไปถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
เมื่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า เราจะมีการลงประชามติ สองเรื่องคือร่างรัฐธรรมนูญ ในวันที่เจ็ดสิงหาคมและมีคำถามเพิ่มเติมหรือคำถามพ่วงว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติสมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่าในระหว่างห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เหตุที่ต้องมีและวิธีการที่ต้อง ทำให้เกิดคำถามพ่วงนั้นผมได้เรียนไปแล้วว่ามาจากรัฐธรรมนูญชั่วคราวซึ่งกำหนดว่าถ้าสนชและสปทซึ่งทำหน้าที่ในการออกกฎหมายและขับเคลื่อนการปฏิรูปอยู่ในขณะนี้เห็นว่ามีคำถามที่ต้องถามเพิ่มเติมก็สามารถส่งไปขอความเห็นจากประชาชนและเสียงประชาชนเป็นคนตัดสินครับว่าประชามติครั้งนี้ท่านจะเห็นชอบหรือไม่ วิธีการซึ่งได้มาซึ่งคำถามเพิ่มเติมนั้นก็คือคณะของสนชซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมาธิการศึกษาการร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่ชุดอาจารย์บวรศักดิ์เรื่อยมาจนถึงชุดอาจารย์มีชัยนั้นเราติดตามการร่างทุกมาตราและรับฟังความคิดเห็นจากพรรคการเมืองจาก นักวิชาการจากพี่น้องประชาชนและจากกรรมาธิการ สามัญทั้งสิบหกคณะซึ่งเดินทางไปพบกับพี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาคบวกกับความเห็นที่ได้รับมาจากสภาขับเคลื่อนปฏิรูปซึ่งต่อเนื่องมาจากสภาปฏิรูปเดิมนั้นได้นำประเด็นต่างๆที่เป็นปัญหาของประเทศไม่ว่าจะเป็นข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการปฏิรูปไม่ว่าจะพี่น้องสี ต่างๆพรรคต่างๆที่ชอบแบบใดก็ตามเนี่ยล้วนตรงกันครับว่า ต้องการเห็นการปฏิรูปจึงเป็นที่มาที่สนชจะต้องไปถามความเห็นของพี่น้องประชาชนทั้งหมดได้นำความเห็นมาจากสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปซึ่งลงมติด้วยเสียงเป็นเอกฉันท์พร้อมกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ลงมติด้วยเสียงเอกฉันท์และ มาจากที่การเสนอของคณะกรรมาธิการต่างๆนำมาซึ่งคำถามที่ถามพี่น้องประชาชนตามที่ผมเรียนแล้วว่าท่านจะเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติสมควรในบทกำหนดในบทเฉพาะกาลว่าระยะห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก นะครับให้ที่ประชุมร่วมกันเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี ในการแต่งตั้งซึ่งนั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีก็จะทำหน้าที่ในการทำให้เกิดการปฏิรูปต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์ชาติ สุดแท้แต่พี่น้องประชาชนครับจะช่วยกันตัดสินใจในการให้ความเห็นชอบหรือไม่ในร่างรัฐธรรมนูญและคำถามเพิ่มเติมซึ่ง จะส่งมาในคราวเดียวกันว่าจะเห็นชอบหรือไม่ในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ครับ
สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครบรอบ หนึ่ง ปีของการประกาศใช้กฎหมายอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ ซึ่งผ่านการบังคับใช้กฎหมายและดำเนินงานต่างๆในภาครัฐ ซึ่งมีความคืบหน้าไปมากนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่ากพรท่านชูเกียรติรัตนชัยชาญนะครับในฐานะผู้บริหารหน่วยงาน ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบหลักในการดำเนินการตามนโยบายตามพรบฉบับนี้ไปติดตามเนื้อหาในการสนทนาระหว่างผมกับท่านเลขาธิการกพรกันครับ สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งปีกับกฎหมายอำนวยความสะดวกที่ผ่านมาเนี่ยท่านประเมินการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ประเมินการใช้งานเลยครับถามว่าพึงพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมบอกว่าเรียนตรงๆว่ายัง
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นต้องเรียนว่าเป็นการนับหนึ่ง
ครับ
ของระบบราชการไทยนะครับที่ทางกฎหมายฉบับนี้ เชิงผมผมสำหรับผมนะครับผมมองว่าเป็นกุศโลบาย
อืม
ที่ให้ส่วนราชการต่างๆไปทบทวนนะครับทั้งหมดว่ากฎหมายของคุณเองเนี่ยกฎกติกาคุณเนี่ยที่สร้างภาระให้ประชาชนผมเรียกสร้างภาระนะครับ
ครับ ใช้คำนี้เลยนะฮะ
นะครับก็มีส่วนฮะที่ทำให้กฎหมายเนี่ยต้องออกมาเพื่อ
ครับ เร่ง
เร่งและลดภาระนะครับก็คือ
ครับ
อะไรก็ตามแต่ในกฎหมายที่คุณมีอยู่ ที่เกี่ยวเรื่องอนุญาตความหมายคำว่าคำว่าอนุญาตเป็นความหมายกว้างมากนะครับที่เกี่ยวกับจดทะเบียนต้องการพิจารณาให้ สิทธิ์ต่างๆถึงจะทำประกอบกิจการได้นั้นนะครับ ถึงต้องมา ติดต่อขอราชการ เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆสิ่งที่ผมบอกว่ายากเพราะเห็นว่าทันทีที่เราทำไป ถามว่าชาวบ้านสุขพอใจไหม feedback บอกไม่เท่าที่ควร เพราะว่าเราอยู่ระยะเริ่มต้น สิ้นปีที่ผ่านมาหลังจากมีผลใช้บังคับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี ห้าแปด เมื่อปีที่แล้วนะครับเกือบครบปี ทางกพรที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ก็ได้แจ้งไปยังกระทรวงทบวงกรมต่างๆทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น
ครับ
นะครับให้ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้คือทำคู่มือ
อืม
นะครับซึ่งตามมาตราเจ็ดของพรบฉบับนี้นะครับบอกว่าคู่มือดังกล่าวจะต้องบอกถึงเรื่องขั้นตอนกระบวนการต่างๆตลอดจนระยะเวลาเอกสารที่ต้องขอ
ครับ
นะครับให้กับประชาชนและต้องประกาศเป็นการทั่วไปให้ประชาชนรับทราบถ้าดีที่สุดก็สามารถทำใน
ครับ
ลงในเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆให้ชาวบ้านสามารถทราบตรวจสอบได้ก่อน และเมื่อมาติดต่อกับประชาส่วนราชการแล้วเนี่ยก็ต้อง ไม่ต้องเรียกเกินคำขอตามเอกสารที่คุณปรากฏในคู่มือนะครับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จตามสมควรเพราะเหตุว่า
อืม
สิ้นปี ห้าแปดนะครับตัวเลขของ คู่มือ ที่ส่วนราชการต่างๆจนถึงท้องถิ่นนะครับทำมาส่งคปลมีทั้งหมด ประมาณ เจ็ดแสน
โอ้โฮ
คู่มือนะครับเลยเชื่อไหมครับ
อืม
ถามว่าเราตรวจสอบได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเราเรียนตามตรงว่าเราก็พยายามประกาศทั้งหมดนะฮะแต่
ครับ
จะถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นั้น ใน ช่วงแรกเราเรียกเฟสที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ยังไม่สมบูรณ์หรอกเพราะว่าทุกคนผมเชื่อว่าแม้แต่ส่วนกระทรวงทบวงกรมเองตัวเองก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่แต่เราก็ถือว่าเมื่อเขาแจ้งมาแล้ว ก็อยู่ข้อสันนิษฐานว่าครบถ้วน
อืม
ระยะที่สองของการดำเนินการประมาณเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเมื่อเราได้ข้อมูลและตรวจสอบกระบวนการต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดคือบอกขั้นตอนกระบวนการระยะเวลาเอกสารที่ต้องการ
ครับ
ในคู่มือที่ต่างคนต่างทำนะครับ เรามาพิจารณาแล้วเห็นว่าที่มันมีถึง เจ็ดแสน คู่มือนั้น เนื่องจาก ทุกส่วนราชการเป็นกังวลว่าตัวเองจะ ไม่ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวซึ่งผมถึงบอกว่ามันมีข้อดีประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
อื ม ครับ อืม
เขาเลยทำมาหมดแล้วก็รีบส่งมาภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนดคือภายในสิ้นปี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นระยะที่สองคือบอกว่าผมก็มีหนังสือเวียนไป ขอบคุณ และขอความร่วมมือในระยะที่สองก็คือขอกรุณาช่วยทบทวน นะครับคู่มือที่ท่านส่งมาทั้งหมดนะครับว่าเป็นคู่มือที่มีความซ้ำซ้อนไหม
อืม
นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยบางหน่วยงานก็และหลายหน่วยงานด้วยนะครับจะบอกให้ ทุกส่วนสาขาของตัวเอง ที่เกี่ยวข้องทำคู่มือหมด
อืม
นะครับเพราะตัวเองก็ไม่มีเวลาประมวลจับ
ครับ
เป็นเอกภาพในเรื่องเดียวกันอาจจะยุบรวมเป็นคู่มือฉบับเดียวเช่นครั้งแรกอย่างอย่างกรมศุลกากรเนี่ย
ครับ
ท่านก็ให้แต่ละด่าน ทำคู่มือ
ครับ อืม <chuckles>
หรือแต่สำนักงานของกระทรวงทบวงกรมอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขาก็ไม่ผิดเขาอาจจะมองในแง่ของการบริการประชาชนแต่ละท้องที่มีความแตกต่างกัน
อะฮะ
ใช่ไหมครับความต้องการสินค้าที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันก็จะคิดว่าควรจะเขียนคู่มือที่แตกต่างกันเรามองดูแล้วว่านั่นคือปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องเดียวกันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม ขอที่หนึ่งแบบหนึ่ง
ขอ
ขอที่หนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้น ขอให้มาบูรณาการ
อืม
นะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ขอเป็นเรื่องๆไปและทำให้มันง่ายขึ้น
ครับ อืม
และกำหนดระยะเวลามาทบทวนอีกทีหนึ่งคือระยะเวลาที่ท่านเดิมนั้นเราก็เข้าใจนะครับว่า
ครับ
ทุกคนก็มีระยะเวลาตัวเองแหละ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกนี้นะครับก็มีพระราชกฤษฎีกาการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีใช่ไหมครับนานแล้วนะครับก็ให้ส่วนราชการต่างๆนั้นไปทำกรอบระยะเวลาเรื่องอนุญาตอนุมัติให้ชัดเจนเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ณวันนี้เขาก็ใช้เวลา ตามที่เรากำหนดในพรดพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวนะครับกรณีที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เฉพาะ
ครับ
แต่วันนี้เราก็บอกว่าเอานี้แหละ ท่านในเรื่องเดียวกันเนี่ยขอความกรุณาได้ไหม ใช้เวลาเหมือนกัน แต่ถ้าเรื่องใด นะครับมีกรณีแตกต่างค่อยว่ากัน
อืม
นะครับก็อยู่ในช่วงที่สองที่เราเวียนไป
ครับ
นะครับในระหว่างนี้เองนะครับที่เราจะพิจารณาการทบทวนของหน่วยส่วนราชการต่างๆก็พอเราก็ทำคู่ขนานไปอีกระยะอีกเรื่องนึงคือ เราเดินสายครับ แต่เนื่องจากงบประมาณเราจำกัดและขณะเดียวกันเราเดินทุกแห่งไม่ไหวเราแบ่งเป็นภาค
ครับ ครับ
ในอีสานมีอีสานเหนืออีสานใต้นะครับจังหวัดทางภาคกลางกรุงเทพมหานครนะครับขอบกรุงเทพมหานครจังหวัดใกล้เคียงทางทางเหนือนะครับและทางใต้ ตอนนี้เราเราก็จัดไปสองที่แล้ว
อืม
นะครับไปทำอะไรเราไปรับฟัง ความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติว่ามีปัญหาอะไรบ้างขณะเดียวกันที่สำคัญที่สุดก็คือ ลูกค้าครับในการสัมมนา รับฟังความคิดเห็นเนี่ย เราจะเชิญตัวแทนของประชาชนโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการหอการค้าสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับท่องเที่ยวจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการอื่นท้องถิ่นด้วยนะครับมาร่วมประชุมสัมมนาและบอกปัญหาอุปสรรค รวมทั้งสิ่งที่ตัวเองอยากได้สิ่งที่ตัวเองยังไม่พอพึงพอใจ อย่าลืมนะครับงานนี้เป้าหมายหลักคือความพึงพอใจของประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟังจาก เพื่อนฝูงนะครับนักธุรกิจหรือประชาชนทั่วไปบอกว่าการมีพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย เหมือนกับว่าจะอำนวยความสะดวกแต่เอาเข้าจริงไปไปมาคราวนี้ส่วนราชการเลยเกรงเลยเขียนกำหนดเวลา
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อยาวก็มีนะครับซึ่ง
อืม
ความจริงเขาไม่ได้ยาวครับเราเช็คแล้ว
อืม
เขาไปเอาเวลาที่ยาวที่สุดที่เขาเคยเขียนเอาไว้
ครับ
มาใช้
อืม
ช่วยครับเป็นเป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราบอกว่าเราขอทบทวน นะครับ
อืม
ในเวลาที่คุณเขียนลักลั่นกัน ยิ่งคู่มือมันเรื่องเดียวกันแล้วเนี่ยมัน มีกรณีเทียบเคียงได้ทำไมบางส่วนบางสำนักงานเขตเนี่ยท้องที่ทำได้
ครับ อืม
ทำไมสาขาหนึ่งทำไม่ได้อีกสาขาหนึ่งทำได้
อืม ครับ
ขอให้ตัวหัวหน้าส่วนราชการไปช่วยพิจารณาด้วย
เป็นที่กระบวนงานหรือเป็นที่กำลังคนหรือเป็นที่อะไรมันสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้อยู่
อันนี้ครับที่เรากำลังประเมินอยู่นะครับเขาก็จะ
ครับ
ตอบกลับมาใน ช่วงนี้ผมว่าอยู่ในช่วงที่เราไปสัมมนารับฟังความคิดเห็นนะครับขณะเดียวกันเขาก็ feedback กลับมา
ครับ
สองเพราะว่า
ครับ
feedback ทางภาคเอกชนนี่สำคัญกว่าภาคราชการ
ครับท้ายที่สุดประชาชนจะมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนากระบวนการตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าราชการเองทุกหน่วยงานก็พยายามทำให้ได้ตามกติกาแต่บางอันก็ก็ก็เขียนมาช้าเผื่อไว้ก่อนบ้างบางอย่างก็เขียนมาซะเยอะอันนี้ประชาชนจะสามารถสะท้อนในมิติของเขาที่เขาสามารถมองเห็นเพิ่มเติมยังไงครับ
สะท้อนได้ง่ายมากครับทุกวันนี้ เรามีศูนย์บริการร่วมนะครับที่กพลก็มีศูนย์หนึ่งนะครับ
ครับ
ประชาชนที่ยังไม่พึงพอใจหรือมีข้อแนะนำท่านก็สามารถ ติดต่อผ่านมานะครับทาง เครือข่ายต่างๆที่ราชการเรามีนะแม้กระทั่ง ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช เนี่ยที่เราก็มีนะครับทุกเรื่องไม่ใช่เปิดดูข้อมูลอย่างเดียวท่านสามารถให้ความเห็นกลับมาได้เราก็รับฟังเสียงสะท้อนแม้กระทั่งเลขหมายเลขโทรศัพท์นะครับในศูนย์ต่างๆที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับที่ราชการให้ท่านอ่ะเพราะว่าศูนย์อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกก็แล้วกันผมไม่อยากจะอ้างเบอร์เดียวเพราะเดี๋ยวนี้ศูนย์เบอร์ของราชการเราเยอะนะครับท่านมาศูนย์ไหนมันก็
ครับ
เชื่อมโยงกันหมดนะครับว่าเป็นการร้องเรียนหรือให้ความเห็นในเรื่องอะไรบ้างนะครับท่านก็แนะนำมาเรายินดีรับฟังแล้วต้องเรียนนะครับว่า เพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องทำงานร่วมกัน
ครับ
ภาครัฐ ที่เริ่มได้ก็เนื่องจากเสียงสะท้อนของประชาชน นะครับเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย ก็เสียงสะท้อนนั่นท่านแหละครับที่จะเป็นตัวที่ผลักดันในการพัฒนางานที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับสิ่งที่เรามีปัญหาเนี่ยมันสะสมมาหลายปี
อืม
นะครับที่ไปปรากฏอยู่ในกฎหมายต่างๆโดยที่ขาดการทบทวน ถ้าวันนี้เมื่อทางรัฐบาลเองนะฮะโดยรัฐบาลนี้นะครับท่านพลเอกนายก รัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผ่านกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต้องการอำนวยความสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ย
ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ทางภาครัฐเต็มที่ครับ ที่เราจะปรับปรุงแก้ไข
ครับ
ทุกด้าน
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขา
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พรบอำนวยความสะดวกนั้นเดินหน้าแล้วก็มีการใช้งานมากว่าหนึ่งปีแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของภาคของการใช้งานในพื้นที่มีความสมบูรณ์มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่างไรนะครับเราจะมาพูดคุยกับท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับซึ่งผมอยู่ที่เขตสามพื้นที่สามในแต่ละเดือนนั้นมีผู้ใช้งานไม่ต่ำกว่าหลักแสนเรื่องนี้มีผลในทางปฏิบัติอย่างไรมาติดตามกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่มีพรบอำนวยความสะดวกเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่มีพรบการอำนวยความสะดวกนะครับ
ครับ
ทำให้ประกันสังคมเองนี่เราต้องขยับตัวเองนะครับ
อืม
เพื่อที่ให้บริการพี่น้องประชาชนให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ได้มีการประชุมตั้งคณะทำงานซึ่งตอนนั้นผมเป็นรองเลขาธิการ
ครับ
ผมก็เป็นประธานนะครับเราก็ดูว่าในงานของเราเนี่ยมีงานใดบ้างที่พี่น้องประชาชนมาติดต่อ
อืม
นะครับที่เราจะต้องอนุมัติอนุญาตนะครับหรือจะวินิจฉัยอะไรทำนองนี้ก็สรุปได้ว่ามีทั้งหมดที่ประกันสังคมเนี่ยได้ให้บริการประชาชนในสิบห้ากระบวนงานสามสิบห้าโทษทีสามสิบห้ากระบวนงานนะครับตั้งแต่การขึ้นทะเบียน
อืม
ผู้ประกันตนทะเบียนนายจ้างการจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับการเลือกบัตรรับรองสิทธิ์อะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ
ครับก็ถือว่าไม่ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายครับ
ซึ่งซึ่งหลังจากดำเนินการคือพอมีกระบวนการเสร็จปุ๊บกระบวนงานมาก็ต้อง ให้คนภายในเข้าใจและคนภายนอกเข้าใจด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ครับถูกต้องครับต้องทำหลักเกณฑ์นะครับ
อืม
ทำแนวปฏิบัติอย่างน้อยต้องซักซ้อมให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจก่อนนะครับว่าเรื่องเหล่านี้ที่เขาจะต้องดำเนินการเนี่ยเมื่อคนมาติดต่อเขาจะต้องทำให้เสร็จยังไงมีปัญหายังไงเมื่อซักซ้อมเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วตรงนี้เราเข้าสู่กระบวนการทำคู่มือ
ครับ
นะครับเพื่อบริการให้กับพี่น้องประชาชนและก็ให้ผู้ปฏิบัติได้เข้าใจคู่มือตรงนี้ด้วย
ครับครับตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างครับเพราะว่างานพื้นที่เราเนี่ยมีเยอะนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามีมากน้อยขนาดไหนและการนำไปสู่คู่มือก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับใช้เวลาครับก็ตั้งแต่ที่เราได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับวิเคราะห์ว่างานนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการติดต่องานนี้จะทำอย่างไรบ้างนะครับเช่นผมยกตัวอย่างว่าทันตกรรมเนี่ย
อืม
ต้องทำให้เสร็จภายใน ยี่สิบห้า นาที
อืม
ที่ผู้ตนเข้ามาช้ากว่านั้นไม่ได้เรื่องงานอื่นๆก็จะมีกำหนดเป็นกี่นาทีกี่นาทีนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องสื่อสารให้ประชาชนพี่น้องเข้าใจนะครับนอกจากเจ้าที่เข้าใจแล้วของ ประชาชนเราก็ สามารถที่จะให้ดูได้ใน ทางคอมพิวเตอร์พูดง่ายว่า World Wide Web นะครับ เอส โอ นะครับ จี โอ ที เอส นะครับแล้วก็ของกพรนะตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญก็ World Wide Web นะ info go แล้วก็ ts
ครับทีนี้แสดงว่าเนื้อหาในสาระไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์หรือในคู่มือเนี่ยมันจะมีกลุ่มข้อมูลชุดหนึ่งที่ประชาชนจำเป็นจะต้องรู้สาระสำคัญในตัวคู่มือในเอกสารเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ คือสาระคู่มือนี่จะรู้ว่าเมื่อประชาชนมาติดต่อประกันสังคมแล้วนะครับประชาชนเนี่ยจะเอาหลักฐานอะไรมาบ้างนะครับจะยื่นคำขออย่างไรนะครับเมื่อยื่นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่วินิจฉัยและจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะไหนโต๊ะไหนนะครับคือให้เขารู้กระบวนงานทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนมาเข้าสำนักงานแล้วไม่รู้ไปตรงไหนนอกจากเรามีผังนะให้ประชาชนได้รับรู้แล้วเราก็ต้อง บอกหลักฐานอะไรให้หมดเลยแล้วก็ต้องบอกอีกในตรงนั้นว่าถ้าไม่มีหลักฐานใดๆเนี่ยครั้งเดียวเท่านั้นที่เจ้าหน้าที่บอกไม่มีครั้งที่สองนะครับต้องเสร็จสิ้นนะต้องบริการประชาชนให้ให้เต็มที่เพื่อไม่ให้เขาเสียเวลานะครับซึ่งตรงนี้ผมถือว่ามีความสำคัญต่อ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 ประชาชนนะครับ
อืม ครับมันยากไหมครับในการที่จะปรับให้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องเร่งเร่งการทำงานกับเวลาแล้วเมื่อเมื่อประชาชนเนี่ยรู้แล้วว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนี่ยเจ้าหน้าที่จะหลุดไม่ได้นะ
ครับถูกต้อง
จะบิดพลิ้วไม่ได้นะบอกขาดนู่นขาดนี่แล้วถึงเวลามาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ ครับถูกต้อง
ยากต้องสองแนวเลยไหมฮะ
ยากค่ะยากเพราะตรงนี้สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ให้ได้
อืม
ว่าที่เราทำตรงนี้หนึ่งนโยบายคืออะไร
อืม
สองเราเอื้ออำนวย ความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวเจ้าหน้าที่เองต้องรับว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่
อืม
นะครับเราซักซ้อมกันนะตอนที่ทำในคู่มือให้เขาแย้งได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคุณทำได้ไหมแล้วเราจะเอาเสียงส่วนใหญ่
อืม
นะเมื่อเสียงส่วนใหญ่บอกว่าตรงนี้เวลาตรงนี้พอเหมาะนะเพราะทุกคนก็ต้องปฏิบัติเพราะต้องมีการซักซ้อมนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีความชำนาญมีความรอบรู้นะจะช้าเอื้อนเอื่อยไม่ได้ละ
อืม ครับ ครับ
จะโน่นจะนี่ไม่ได้นะครับตรงนี้ถือว่ายากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามาประกันสังคมแล้วเนี่ยเขาสบายใจ เขาไม่ต้องกลัวว่ากลับไปด้วยความผิดหวังนั่งรอเป็นวันนั่งหน้าหิกหน้าหอไม่มีละนะครับจากนี้เป็นต่อไปถือว่าดีครับ
ครับ ครับ ครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงพอจะมีตัวเลขให้เราได้เห็นไหมครับว่าผู้มีผู้ใช้บริการมากน้อยแค่ไหนแล้วก็การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเขาพอใจกันหรือเปล่าครับ
ก็ยกตัวอย่างว่าตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับถึงเดือนพฤษภาคมนะครับทั้งทั่วประเทศนะครับมีผู้มาติดต่อประมาณ สองแสน ราย
อืม
นะครับที่มาติดต่อประกันสังคมเฉพาะที่เรายืนเขตพื้นที่พื้นที่สามตรงนี้ว่าเขตพื้นที่สามนะครับก็มีคนติดต่อประมาณ สองหมื่น รายโดยเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ
ครับ
ซึ่งเห็นว่าผู้ผู้ผู้ตนก็ดีนายจ้างก็ดีเข้ามาจำนวนมากแต่ที่เข้ามาแล้วทุกคนตอบได้ว่าพึงพอใจ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเขารู้เวลาระยะแน่นอน
ครับ
นะครับเขารู้การทำงานว่ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปไปบ้างนะครับผมถือว่าตรงนี้เป็นหัวใจแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญนอกจากความสะดวกงานบริการแล้วก็ยังทำให้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่ต้องมา
ครับ
มั่วไปหมดคือไม่รู้ระบบไหนระบบไหนตัวเองจะทำไปตามขั้นตอนหมดแต่ละฝ่ายจากโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองปั๊บจบ
ท้ายที่สุดอยากมีอะไรสื่อสารกับพี่น้องประชาชนบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับประชาชนคาดหวังสูง
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามบริการให้ได้ตามกฎกติกาใหม่อยากจะสื่อสารกับประชาชนยังไงบ้าง
คือจะเรียนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าให้สบายใจได้นะครับพรบการอำนวยความสะดวกเนี่ยพูดให้ว่าออกมาตรงนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ว่ารัฐหรือว่าหน่วยงานเช่นประกันสังคมเนี่ยต้องปฏิบัติตามคู่มือประชาชน
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วเกิดความถูกต้องมีขั้นตอนมีวิธีการซึ่งตรงนี้ให้มั่นใจไว้ได้ว่าพี่น้องประชาชนประหยัดไม่ต้องเสียเวลาแล้วท่านมาติดต่อราชการท่านจะรับความสะดวกทุกประการนะครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้มารับ เบิกเรื่องค่าทำฟันนะคะ ก็ การบริการก็ดีนะคะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามีใบรับรองเอกสารและเรื่องให้เรา แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องถือเงินสดเป็นแบบได้เช็คอย่างนี้ก็โอเคค่ะสะดวกรวดเร็วดีค่ะ
ผมมาติดต่อประกันสังคมเรื่อง ทำฟันมาเบิกค่าทำฟัน ครับการบริการเมื่อก่อนนี้ล่าช้ามากแต่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายดีมีการออกใบรับมีอะไรแล้วก็รวดเร็วยิ่งกว่าเดิมครับ
วันนี้ก็มายื่นเอกสารเจ็บเบิกเจ็บป่วยให้กับลูกจ้างนะคะเอ่อก็คือสมัยก่อนที่มายื่นนะคะเป็นตัวแทนให้บริษัทนะคะมายื่นก็ค่อนข้างจะใช้เวลามากแล้วก็เอกสารค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้มามาติดต่อที่สำนักงานนะคะเปลี่ยนไปเยอะก็คือ เร็วขึ้นเอกสารก็น้อยลงประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วอะค่ะ พึงพอใจก็คือแบบว่า บริการของสำนักงานเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะ เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นนะคะ
ความสะดวกรวดเร็วและความชัดเจนนะครับถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญหลังจากที่มีการใช้พรบการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับและนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ